สวัสดีครับ วันแรกของการเดินทางนะครับ กับแป้นล้านโล วันนี้เรานัดเจอกันที่ด่านหนองคายนะครับ ตอนช่วงบ่าย เพราะว่าต้องรอสมาชิกอีก2ท่านนะครับ มาจากสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์ เรานัดเจอกันที่นี่เพราะว่าเรามีพี่ชายของเราก็คือพี่เดี่ยวจากอาฮงทราเวลนะครับ ที่อยู่ประจำด่านหนองคายแห่งนี้ ก็ดูแลเรื่องเอกสารในการข้ามแดนต่างๆครับ สะดวกสบายครับ ยื่นเอกสารล่วงหน้าประมาณ 5 วัน วันที่จะข้ามก็ถือตัวจริงมาด้วยครับ ยื่นเอกสารเสร็จก็ข้ามได้เลย เราตั้งใจจะมากันหลายคันอยู่พอสมควรครับ แต่ด้วยว่าอากาศช่วงนี้ที่ว่าแปรปรวนเหลือเกินนะครับ <laughs> ก็ทำให้พรรคพวกที่ตั้งใจจะมาก็ถอนตัวกันไป ก็เหลือแต่พวกดื้อด้านอย่างเราเนี่ยแหละครับ ที่ว่าแม้แต่ฝนจะตกแดดจะออกยังไงแล้วก็จะลุยกันแหละครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปลุยด้วยกันเลยครับ ขับรถชมวิวสะพานกันเพลินๆก็อย่าลืมว่าตรงสี่แยกตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องเปลี่ยนเลนไปใช้ช่องทางทางด้านขวาแล้วนะครับ จากนี้ไปก็ต้องเดินทางในเลนขวากันยาวๆแล้วครับ วันนี้มีเจ้าหน้าที่ทางฝั่งของสปป.ลาวนะครับมาดูแลเอกสารให้เราในทริปนี้ น้องสาวคนสวยของพี่ตรีครับทำเอาพี่ตรีก็ยิ้มแก้ม <laughs> ปรีเลยครับ ได้รับเอกสารได้รับสติกเกอร์ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ จากนี้ก็ต้องจอดรอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ถ้าใครอยากจะแลกเงินก็แนะนำให้แลกกันตรงนี้แหละครับเพราะว่าได้เรทที่ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรครับ วันที่เราเดินทางมาเราแลกได้อยู่ที่490ครับ ครับแต่ว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ฟังเสียงของผมถ้าเสียงมันอู้อี้อู้อี้แปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยได้ใช้งานครับไออันที่ยี่ห้อดีๆก็ยกให้น้องไปหมดแล้วครับ จอดติดไฟแดงอย่างนี้ก็ต้องทำใจแล้วครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้เราเดินทางไกลครับ ก็ใส่กันมาเต็มยศซะทีเดียว ไม่เหมือนเมื่อวานครับ ที่เดินทางมาจากเชียงรายก็ฝนตกชุ่มฉ่ำตลอดทั้งเส้นทางครับ ที่เรียกว่าเปียกยันไข่กันยังไงอย่างนั้นแหละครับพี่น้อง หลายปีแล้วครับไม่ได้เข้ามาเมืองนี้ ก็หาที่จอดไม่เจอครับ ก็อาศัยต้องวนๆไปก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจอดไปเรื่อยก็เดี๋ยวโดนจับโดนปรับเอาก็เสียตังค์เปล่าๆครับ เราข้ามด่านมาตอนช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ พอมาถึงที่นี่ก็ <laughs> โอ้ยครับ อากาศกำลังร้อนได้ที่เลยครับ เลยพูดกันว่าเราจะมาเช็คอินมาถ่ายรูปตรงจุดนี้สักจุดหนึ่งก่อนที่จะเข้าที่พักกัน เพราะต้องออมแรงไว้ก่อนครับ เพราะพรุ่งนี้จะต้องเดินทางกันแบบยาวๆเลย เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมกันครับ ถ่ายรูปเสร็จก็เดินทางกันต่อครับ ก็ต้องจอดเตือนกันเป็นระยะระยะแล้วครับสำหรับเรื่องการเดินทางเรื่องการดูป้ายดูไฟต่างๆ เพราะว่าจากประสบการณ์ก็โดนกันมากันแล้วครับทุกคน <laughs> โดนแต่ละทีก็ ไม่อยากจะพูดครับ <laughs> หัวเราะไม่ออกครับ เสียตังค์โดยใช่เหตุ พูดคุยเสร็จก็เดินทางกันต่อครับ คุยกันเรื่องถนนวันเวอะไรด้วยก็ระมัดระวังครับ พอได้เข้าที่พักนะครับ โดนแอร์เย็นๆก็ไม่อยากจะออกมาข้างนอกแล้วครับ อากาศวันนี้ช่างแบบอบอ้าวดีเหลือเกินนะครับ พอถึงเวลาก็หิวแล้วครับพอหิวก็ต้องหาอะไรทานกัน จะว่าเป็นจังหวะบังเอิญหรือว่าเป็นปกติของที่นี่ครับ วันนี้มีตลาดมืดอยู่ที่หน้าโรงแรมพอดี ก็ลักษณะเดียวกันกับตลาดนัดบ้านเราแหละครับ สินค้าที่ขายที่นี่ก็ไม่น่าจะต่างจากบ้านเราเท่าไหร่แหละครับ อาศัยแบบว่าเดินมาชมวิวชมอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาแบบนี้แหละครับ <laughs> ที่นี่ส่วนใหญ่เขาไม่ใส่แมสกันแล้วนะครับ ผมมาครั้งแรกนี่แบบเดินคนเดียวใส่คนเดียวแหละครับ ตอนนี้กำลังเดินไปร้านเฝอครับ เฝอของเพื่อนของเฮียเอสนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ในย่านนี้แหละครับ อันนี้เดินมากับน้องนะครับ ตากล้องประจำทริปของเรา พอให้ติดเอากล้อง GoPro มาด้วยก็ไม่ยอมมาครับ เป็นสายส่องอะไรไม่รู้ครับ ส่องสาวส่องรถหรือว่าส่องวิว เรามาถึงที่นี่ก็เฮเอสกับพี่ตีก็มาถึงก่อนแล้วนะครับ เป็นร้านเฝอที่รสชาติใช้ได้ทีเดียวครับ ทานเสร็จก็ เจ้าของใจดีครับ เลี้ยงเบียร์เราอีกคนละ 2-3 ขวด ขากลับก็วนไปอีกเส้นทางหนึ่งครับ เดินชมวิวไปเรื่อยๆ จำได้ว่าวันนั้นเราเดินกันประมาณ 6-7 กิโลได้ครับ วนเป็นวงกลมเลยฮะ ถ้าจำไม่ผิดเขาว่าแถวนี้เป็นย่านของมหาลัยนะครับ ก็ไม่แปลกที่จะมีนักศึกษาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยหาอะไรทานกัน เราพักที่นี่แค่คืนเดียวนะครับ เพราะว่าเวียงจันทน์นั้นไม่ใช่เป้าหมายของเราในทริปนี้นะครับ ส่วน EP หน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ สำหรับวันนี้แป้นล้านโลก็ขอลาไปก่อน เจอกัน EP ต่อไปครับผม